สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิมนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปช้อปปิ้งกันที่ตลาดไทค่ะ ตลาดที่รวมของสดสินค้าการเกษตร ผักผลไม้ต่างๆ มากมายเลยนะ และที่ทุกคนรู้นะคะว่าตอนนี้ค่ะพิมกำลังท้องอยู่นะคะ เราก็มีวิธีการช้อปปิ้งนะคะ ที่ไม่ต้องเหนื่อยไปถึงที่ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ หลายคนนะคะจะรู้จักตลาดไทนะคะ ว่าเป็นตลาดขายส่งสินค้าการเกษตรค่ะ แต่เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะซื้อสินค้าโดยตรงนะคะ จากตลาดไทได้ผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชันนะคะ ที่ชื่อว่าตลาดไทออนไลน์ค่ะอ่าแล้วนี่นะคะพิมพ์นะคะก็เพิ่งจะสั่งผักผลไม้นะคะ ตุนไว้นะคะ ที่ไม่ต้องลำบากออกไปซื้อของข้างนอกแล้วพิมพ์ก็ยังได้ผักผลไม้ที่สดจากต้นทางของตลาดเลยเออ
Oh my God!
ราคาก็คือ หนึ่ง ไม่แพง เพราะว่าเราไม่ต้องซื้อผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะ ปกติอะพ่อค้าแม่ค้าเขาจะไปซื้อส่งมาจากตลาดไทใช่ไหม แล้วเขาก็มาขายปลีกให้เราค่ะ แต่อันนี้นะคะเราสามารถซื้อปลีกได้จากตลาดไทเลย เราไม่ต้องซื้อแบบทีละหลายๆกิโล เราสามารถซื้อ หนึ่งกิโล หนึ่งแพ็คก็ได้ด้วยนะคะ
Oh my God!
โดยที่เราซื้อผ่านทางแอปพลิเคชันของตลาดไทโดยตรงค่ะ เดี๋ยวถ้าใครนะคะ ดูคลิปนี้เราก็อยากจะลองซื้อบ้างนะคะ เดี๋ยวพิมอาจจะทิ้งลิงก์นะคะ เพื่อนๆสามารถกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตลาดไทออนไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าใครนะคะจะค้นหาใน Play Store หรือ App Store ก็ได้นะคะ ชื่อว่าตลาดไทออนไลน์นะคะ อันนี้นะพิมพ์สั่งมาเขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยค่ะ โดยรถขนส่งที่เป็นตู้แช่เย็นด้วยนะคะนี่นะคะ อันนี้คือยังเย็นอยู่เลยนะคะ แล้วพิมพ์ยังไม่ได้แกะเลยนะ พิมพ์ตั้งใจว่าจะถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูกันว่าแกะออกมาเป็นยังไง แล้วก็แบบสวยตรงปกไหมผักผลไม้สดจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราซื้อจากต้นทางของตลาดการเกษตรเลย แล้วถ้าหลายคนนะฟังก็เอ๊ะหูยดูกล่องใหญ่ขนาดนี้นะคะ จะเสียค่าส่งแพงไหม อันนี้พี่บอกเลยว่าพี่รู้สึกคุ้มมากๆนะคะ ค่าส่งเขาคือประมาณ เก้าสิบเก้า บาท เออไม่ถึงร้อยอ่ะ เก้าสิบเก้า บาทนี่คือเท่าไหร่ก็ เก้าสิบเก้า บาทนะ แล้วเขาก็มีโปรโมชั่นด้วยว่าถ้าเราสั่งถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ เขาจะจัดโปรโมชั่นบ่อยๆนะคะ พี่มาลองเข้าไปดูบ่อยๆเลย เขาจัดโปรโมชั่นว่าแบบช่วงนี้มีโปรโมชั่นใช่ไหม สั่งเท่าไหร่ก็ส่งฟรี เออ ก็คือเราคุ้มมาก เราเสียแค่ค่าผักผลไม้เองนะคะ แล้วก็เราก็เลือกได้ด้วย เรารู้กันอยู่แล้วว่าตลาดไทอ่ะมันเป็นศูนย์รวมของผักผลไม้แบบจากทั่วประเทศ แล้วก็ยังจะมีผลไม้ผักผลไม้นำเข้าด้วย แม่ค้าพ่อค้าต่างๆอ่ะไปซื้อมาขายให้เราอีกที แต่เราข้ามขั้นนั้นไปเลย เออ เราไปซื้อจากแหล่งส่งเขาโดยตรงอ่ะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อเยอะ เราซื้อแค่พอที่เราอยากจะซื้อนะคะ แล้วเราก็ซื้อตุนมาได้เลย แล้วเราก็เอามาแช่ตู้เย็นบ้านเราเก็บไว้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกเลย อย่างพิมพ์ตอนนี้ก็คือไม่ออกไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าพิมพ์ก็ท้องอยู่ด้วย แล้วพิมพ์ก็จะอยากจะตุนผักผลไม้สดๆนะคะ เพื่อบำรุงลูกหลานของพิมพ์นะคะ เดี๋ยวนะคะ พิมพ์จะแกะกล่องให้ดูพร้อมกันนะคะ แล้วก็เรามาดูกันสิว่า สั่งออนไลน์ของตรงปกสวยจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ นี่นะคะเขามีแบบว่า bubble กันกระแทกมาด้วยนะ ผักนะคะ นี่นะยังเห็นเป็นไอเย็นอยู่เลยนะคะ นี่คือยังเย็นมากอยู่เลยนะ อันนี้คือกล่องผักนะคะ สดมาก เหมือนเราไปเก็บใบเหลียงมาจากภาคใต้เองเลย นี่นะคะ เดี๋ยวพิมพ์แกะสองกล่องให้เพื่อนๆดูทีเดียวดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพิมพ์สั่งอะไรมาบ้างนะคะ มีกล่องผลไม้ด้านล่างด้วยนะ เดี๋ยวมาดูผลไม้กันว่าจะสวยสดจริงไหมนะคะ ว้าว อันนี้นะคะเป็นลังผลไม้อีกลังหนึ่งนะคะห่อมาแบบดีเลยนะนี่นะคะ มีห่อ bubble แยกแพ็คมาด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างๆรอบๆนะคะเขาก็กันกระแทกมาหมดเลยเดี๋ยวเรานะคะรื้อออกมาให้เพื่อนดูกันเนาะว่าสวยจริงไหมนะตรงปกจริงหรือเปล่านะคะนี่ถุงยังเย็นอยู่เลยเป็นไอเย็นเลยนะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดที่เห็นบนโต๊ะตรงนี้นะคะ คือสองลังเมื่อกี้ที่พิมพ์แกะออกมานะคะ จะบอกว่าโต๊ะนี้นะคะปกตินะคะนั่งกันได้หกคนนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เต็มโต๊ะเลย เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูผักนะ พิมพ์จะบอกว่ามันสวยมากเลยนะ สวยกว่าในห้างอีกเอาตรง อันนี้นะคะเป็นใบเหลียงนะ พิมพ์แบบว่าชอบกินใบเหลียงผัดไข่มากแล้วเราหาซื้อยากนะคะ แต่อันนี้คือเราอ่ะได้ใบเหลียงสดๆเหมือนเก็บมาจากใต้เองเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวพิมพ์จะแกะให้ดูเลยดีกว่า นี่นะคะ คือแบบใบอ่อนอ่ะ แล้วคือแบบสดมากเลยนะคะ ถุงนี้ทั้งถุงนะแค่ครึ่งกิโลเท่านั้น ได้ถุงใหญ่มากนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นผักสลัดค่ะ เป็นสลัดมิกนะคะ พิมจะบอกว่าสดมากนะคะ นี่นะ เยอะมากเลยนะ อันนี้ก็คือ ห้าร้อย กรัมก็ครึ่งกิโลเหมือนกัน เขาขนส่งมาดีขนาดไหนนะคะ สดแบบแทบไม่ช้ำเลยอ่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ดูแครอทซะก่อน แครอทคือหัวดีมากนะคะ เอาจริงๆแบบโอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยอะ แล้วสดมาก พิมว่านะผักสวยกว่าเราไปเดินซื้อเองที่ห้างอีกอะ แล้วราคาก็คือดีกว่าห้างด้วยนะคะ อันนี้ผักกาดขาวค่ะ นี่หัวดีมากนะคะ อันนี้บรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีก็ดีมากเหมือนกันนะ ไม่เหลืองไม่เน่าไม่ช้ำเลยนะ นี่นะคะ ดอกสวยมาก เออ นี่อันนี้หลายคนชอบนะคะ พิมก็ชอบเหมือนกัน แล้วเราอ่ะจะหาซื้อหัวสวยๆยากค่ะ อันนี้เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะคะ จะบอกว่าใครที่กำลังท้องเหมือนพิมนะคะ กินดีมากเลยนะ โฟเลตสูงด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเบอร์สูง อันนี้ก็คือแนะนำเลยใครชอบนะคะ สั่งมาเลยค่ะ นี่มาดูผลไม้บ้าง นี่ อันนี้คืออะโวคาโดนะคะ อันนี้คืออะโวคาโดนะ มีประโยชน์มากเหมือนกัน อันนี้สายสุขภาพคือจะชอบมากนะคะ นี่นะคะ นี่เย็นเจี๊ยบเลยนะ ก็มีแบบเขียวๆ แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลปนกันมานะคะ อันนี้ก็คือไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยสั่งมาเยอะๆ จะกินไม่ทันนะคะ อันนี้เราก็เก็บได้อีกนะ หน้านี้เริ่มมาแล้วนะคะ มะยงชิดนะคะ แกะดูพร้อมกันเลยว่ามันแบบว่าดีงามจริงไหมนะคะ นี่นี่นะคะ มาพร้อมก้านเลยนะ ลูกใหญ่นะ ลูกเท่าไข่เป็ด เออ นี่นะคะ ไม่ช้ำเลยค่ะ นี่ ลูกดีมากนะคะ อันนี้มะยงชิดนะคะ เย็น เย็นมือนะ อันนี้เป็นแอปเปิลนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแอปเปิลนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นฝรั่งค่ะ ฝรั่งกิมจู พิมหยิบให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ ลูกสวยๆเลยนะ ไม่มีแบบช้ำเลยนะ เขาก็ห่อมาดีมากเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นเชอร์รี่นะคะ เดี๋ยวพิมแกะให้ดูนะ นี่นะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ นี่เป็นเชอร์รี่นะคะ มือไม้สั่นเลยค่ะ เหมือนจะหิว <laughs> นี่นะคะ เชอร์รี่นะคะ นี่ ลูกเบลิ่มนะอุ้ยอยากกินแล้วอ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ มาแบบเต็มแพ็คนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ สวยสวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นเลมอนนะคะ ลูกใหญ่เหมือนกันนะ เอามาทำขนมก็แบบดีงามนะ เพราะว่าผิวเขายังดีอยู่เลยนะคะ บางทีเราซื้อเลมอนมา เราจะเอาไปทำขนมอะเราทำไม่ได้ เพราะว่าเราจะขูดเอาผิวเลมอนอะผิวมันไม่สวยนะคะ แต่อันนี้คือแบบพิมแอบเห็นอะผิวสวยนะ ห่อมาแบบแน่นมาก แน่นหนามาก นี่นะคะ นี่นะคะ ลูกใหญ่มาก แล้วผิวก็คือยังดีอยู่เลยนะคะ เราไปขูดผิวทำขนมได้สบายๆเลยอะนี่ อันนี้คือในแพ็คนะ เย็นมากทุกอันคือเย็นหมดเลยนะคะ เพราะว่ามากับรถตู้แช่นะคะ แล้วก็อันนี้ หลายคนชอบพิมก็ชอบ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ นี่ ลูกคืองามมาก อ้วนเรียวนะคะ นี่มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ไม่ช้ำเลยนะ พิมบอกเลยว่าแบบน้ำลายไหล <laughs> แบบลูกสวยมากนะคะ นี่นะคะ เขาก็ห่อมาแบบอย่างดีเลยนะคะ สุดท้ายแล้วกล่องใหญ่มาก อันนี้เป็นส้มไต้หวันนะคะ หลายคนชอบจริงๆอ่ะ บ้านเรานิยมมากเพราะว่าเกล็ดเขาใหญ่ มันจะฉ่ำน้ำแล้วก็หวานหอมเนาะ เดี๋ยวพิมจะแกะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ว้าว หอมมากนะคะ นี่เป็นส้มไต้หวันนะคะ เขาก็แบบแพ็คมาแบบ สองชั้นเลยนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ หอมมากเลยอะ หอมมากนะคะ นี่นะ เย็นเจี๊ยบนะ อยากกินแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นส้มไต้หวันนะคะ หนึ่งแพ็คนะคะ กล่องนี้คือ หกกิโลนะคะ จะได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ลูก ค่ะ ก็จะเห็นว่าผลไม้แล้วก็ผักที่ได้นะคะ ค่อนข้างจะสดมากๆเลยนะ แล้วก็พิมพ์มามองว่ามันสวยกว่าเราไปซื้อเองด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ขนส่งเขาแบบทั้งกันกระแทก แล้วก็ส่งมาในรถแช่เย็นนะคะ คือแต่ละอันเนี้ยคือยังสดสดมากๆอ่ะ พิมรู้สึกแบบสดกว่าเวลาเราไปซื้อผลผักผลไม้เองที่ตลาดอีกนะคะ ทุกอันน่ะเรียกว่าแบบผิวก็ยังดีอยู่ไม่ช้ำแล้วก็ไม่เละนะคะ แล้วก็อย่างผักเนี่ยก็คือไม่มีแบบเฉาไม่มีเหลืองเลยนะคะ แล้วทุกอันก็คือสดแล้วก็มาแบบเย็นๆเลยนะคะ ทีนี้อย่างพิมพ์ซื้อมารอบนี้ก็คือเยอะจัดเต็มมากๆ เราไม่ได้ซื้อตอนหิวนะ <laughs> แต่อันนี้คือเราเลือกที่เราแบบอยากกินและที่เราชอบนะคะ แล้วเราก็สั่งทีเดียวพร้อมกันเนี่ยมันก็จะคุ้ม เพราะว่าถ้าครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทคือส่งฟรีนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะจะรอตอนโปรโมชั่นก็ได้ ถ้ามีโปรโมชั่นนี่คือสั่งเท่าไหร่ก็ส่งฟรี เออ อันนี้ก็คือคุ้มเข้าไปอีกนะคะ แต่ถ้าใครไม่รอก็ทำแบบพิมพ์ก็ได้ก็คือเราก็ list รายการเลยว่าเราอยากได้อะไรบ้างนะคะ เราก็ซื้อมาทีเดียวมาตุนไว้นะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เก็บได้นานๆเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่พิมพ์จะไปเก็บนะ คือตอนนี้เต็มโต๊ะมากเลย เดี๋ยวพิมพ์จะมาแบบแอบกระซิบบอกเคล็ดลับนิดนึงบางอย่างเนี่ยมันมีเคล็ดลับทำให้เราเก็บผักผลไม้ได้นานมากขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะดูคลิปนี้อยู่แล้วมีเคล็ดลับนะ แอบคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะ พิมพ์จะได้เอาไปใช้บ้างนะ เออ อย่างส้มอันนี้ปกติพิมพ์ก็คือจะล้างแล้วก็แช่เย็นไว้นะคะ เวลาเอามากินก็คือเอามาปอกกินได้เลย หรือว่าใครนะจะคั้นเป็นน้ำเก็บก็ได้ อย่างอันนี้อะโวคาโด อะโวคาโดเนี่ยอันที่สุกแล้วอาจจะไปกินได้เลย แต่ว่าอันที่ดิบอ่ะก็ถ้าอยากให้สุกไวนะคะ ให้ห่อกระดาษไว้ค่ะ อันนี้ก็ทำให้เขาสุกเร็วขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ทยอยกินได้นะคะ อย่างมะม่วงน้ำดอกไม้ตรงนี้ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเก็บยังไงนะ แต่บ้านพิมก็คือเดี๋ยวพิมก็ล้างแล้วก็ซับให้แห้งนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็แยกลูกไว้ หรือบางคนเขาบอกว่าให้แรปพลาสติกนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นก็คือจะอยู่ได้นานขึ้น แต่พิมบอกเลยว่าไม่ทันได้เก็บค่ะ กินหมดก่อนนะคะ แล้วคือแบบน่ากินมากนะ ถ้ามีข้าวเหนียวมูนนะคะ แล้วก็โรยด้วยถั่วเหลืองนะคะ ราดกะทินิดนึงคือแบบอร่อยมากนะคะ ฝรั่งนี้แทบไม่ต้องเก็บค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็หมดแล้วนะคะ
Oh my God!
ส่วนเชอร์รี่ เชอร์รี่ตรงนี้นะคะ แอบเอานิดนึงนะ เชอร์รี่เนี่ยปกติพิมพ์จะล้างเฉพาะเท่าที่พิมพ์กินนะคะ ส่วนอันที่ยังไม่กินเนี่ย เราก็เก็บแบบนี้เลยก็คือขั้วเนี่ยเอาไว้นะคะ เราไม่ต้องเด็ดขั้วออกนะ เพราะว่าถ้าเด็ดขั้วออกมันจะเสียไวขึ้นนะคะ เราก็เก็บทั้งที่มีขั้วแบบนี้แหละ ใส่ถุงซิปล็อกหรือว่ากล่องนะคะ ปิดแล้วก็เข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาจะกินก็เอามาล้างก่อนนะคะ ส่วนมะยงชิดนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ ก็คือคว้านเอาเม็ดออกแล้วก็ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ใส่กล่องปิดฝาแช่เย็น เวลาจะกินก็คือเอาออกมากินได้เลย สบายๆนะ แต่คนคว้านเม็ดน่าจะเหนื่อยนิดนึงเนาะ แต่คนกินคือแป๊บเดียวหมดเลยนะคะ นี่คือแบบน่ากินมากๆเลย ลูกคือแบบลูกใหญ่มากนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่คว้านเม็ดไม่ปอกเปลือกแช่เย็นแบบที่พิมพ์บอกแบบพร้อมทานนะเนาะ เราก็สามารถที่จะแบบล้างแล้วเช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็ ห่อกระดาษแล้วก็ใส่กล่องหรือว่าใส่ถุงพลาสติกอะแช่ตู้เย็นได้ อันนี้คือจะทำให้อยู่ได้นานมากขึ้นนะคะ ส่วนพวกผักนี้เราก็จะแช่ใส่ช่องผัก แต่ว่าในส่วนของมันหวานนะคะ ใส่ตะกร้าผึ่งไว้ที่อุณหภูมิห้องนี่แหละไม่ต้องเข้าตู้เย็น แต่ถ้าใครอยากเก็บได้นานขึ้น ก็ต้องรอให้แห้งสนิทก่อนนะ แล้วค่อยเข้าตู้เย็น เอาเข้าตู้เย็นแนะนำให้ให้แรปหรือว่าห่อนิดนึง ถ้าถ้าไปแช่เลยอ่ะเขาจะงอกออกมาได้ หรือว่ามันจะแบบมันจะเสียนะคะ ปกติคือผึ่งผึ่งให้แห้งสนิทจะดีที่สุดนะคะ ปกติแครอทอะเก็บได้นานมากอยู่แล้วนะคะ เพราะเขาแข็งแล้วก็เขาไม่ค่อยเหี่ยว ปกติพิมพ์เก็บในแช่ในในช่องใส่ผักอะก็เก็บได้นานมากอยู่แล้ว แต่ถ้าใครอยากให้เก็บได้นานมากขึ้นไปอีกนะคะ ให้ตัดหัวออกนิดนึงค่ะ ตัดหัวแครอทออกนิดนึง แล้วก็แรปหรือว่าห่อกระดาษก็ได้ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกหรือกล่องก็เข้าตู้เย็น อันนี้จะเก็บได้นานมากกว่าเก่านะคะ บรอกโคลีเคยลองมาหลายวิธีแล้ว แต่ถ้าจะเก็บได้นานอ่ะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ หาแก้วน้ำเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็เอาก้านอะจุ่มลงไปในแก้วน้ำแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยค่ะ ครอบไว้ ครอบไว้แล้วก็มัด มัดกับแก้วอะ เพื่อไม่ให้เขาสัมผัสไอเย็นโดยตรงอะ แล้วก็เอาไปแช่ในช่องธรรมดาได้เลย บรอกโคลีอะปกติอะแช่ตู้เย็นธรรมดา สองสาม วันเริ่มเหลืองแล้ว แต่ถ้าทำวิธีเนี้ยยังจะเขียวแล้วก็แบบดอกยังสดเหมือนซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะ อันนี้ให้เพื่อนๆลองดูนะ แต่อันนี้คือเดี๋ยวพิมก็ว่าจะทำกับข้าวแล้วค่ะ ก็ไม่น่าจะทันได้เหลืองแน่นอนนะคะ ใบเหลียงนี่นะคะ ใบเหลียงถุงนี้ครึ่งกิโลเท่านั้นได้เยอะมากนะคะ แล้วใบเหลียงเขาสดมากเลยอ่ะ อันนี้คือชอบมาก ใครที่ยังไม่เคยกินใบเหลียงนะ ให้ลองสั่งเลยค่ะ ใบเหลียงผัดไข่เมนูที่แบบหืมดีมากนะคะ แล้วก็ประโยชน์นี่คือแบบเลิศมากนะ นี่นะคะ ใบเหลียงนะ ใบเหลียงวิธีเก็บนะคะ พิมพ์เคยได้ยินมาว่าถ้าแบบว่าบางคนเขาไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ เขาเอาใบเหลียงไปอ่ะ เขาเด็ดเด็ดแยกใบแล้วแบบลวก แล้วก็ให้มันแห้งแล้วก็ห่อ แล้วก็เก็บใส่ถุงอย่างเงี้ย จะอยู่ได้นานแบบเป็นเดือนเป็นปีเลย แต่วิธีของพิมพ์นะคะ ก็คือเราไม่ได้แบบจะเก็บนานขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาแล้วก็เก็บไว้สักแป๊บนึงทำกับข้าวหมดแล้วเราอยากกินเราก็สั่งใหม่นะ เพราะว่านี่ค่ะเราสั่งตลาดไทยออนไลน์คือมันง่ายแล้วเนาะ เราไม่ต้องแบบไปหาซื้อยากแล้ว แต่วิธีการเก็บก็คือล้างให้สะอาดนะคะ สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ แล้วทีนี้เราก็ห่อกระดาษหรือห่อผ้าขาวบางก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ถุงหรือใส่กล่องก็ได้เนาะ แล้วก็แช่ตู้เย็นปกตินะคะ ช่องผักก็ได้นะคะ หรือว่าช่องธรรมดาก็ได้ นี่นะนี่ก็คือเป็นทั้งหมดที่สั่งมาในรอบนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาถูกนะคะ ก็ไปซื้อเอง สดสดแน่ๆเลย คือแบบรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราได้ของตรงปกนะคะ คุ้มมาก ถ้าใครที่แบบสั่งเยอะๆแล้วได้ส่งฟรีด้วยนี่คือแบบคุ้มมากๆค่ะ อันนี้ก็คือพิมพ์นะแบ่งของที่พิมพ์จะกินก็แบ่งไว้แล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็คือเราจะเก็บนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บทุกอย่างนะคะ เข้าตู้เย็นกันนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูตู้เย็นบ้านพิมพ์กันแล้วกันเนาะ ค่ะก็นี่นะคะถ้าใครที่อยากจะสั่งผักผลไม้เหมือนพิมพ์นะคะ ที่แอปตลาดไทยออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะ แล้วก็เราก็ยังได้ผักผลไม้ที่สดในราคาที่ไม่แพงนะคะ จากตลาดต้นทางโดยตรงเลย ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นแม่บ้านพ่อบ้านนะคะ ที่อยากจะซื้อผักผลไม้หรือว่าอาหารสดนะคะ ก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้ แล้วก็หวังว่าการเก็บตู้เย็นการจัดผักผลไม้ในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ ถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆนะคะ บอกแบ่งปันเพื่อนๆ แล้วก็แบ่งปันพิมพ์ได้นะคะโดยการคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Littlegirl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย